ซึ่งหลังคาเฉพาะค่าวัสดุประมาณ หนึ่งล้านบาท ใครที่ทำบ้านเนี่ยผมบอกไว้ตามตรงนะ ยังไงยังไงก็บาน ตอนนี้ผมเกินงบไปประมาณ เจ็ดแสน บาทแล้ว ค่าเทกันงูอ่ะ สองแสนห้าหมื่น บานอีกหนึ่งจุด บานระบบน้ำ วิธีอุดจุดบอดก็คือ Money Solve Problem กลับมาแล้วครับกับรายการสร้างรังโจร EP สาม วันนี้ผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านของผมหลังจาก อี พี ที่สอง รอบที่แล้วเนี่ยเราเทพื้นชั้นสองไปใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ครับไวยังกระเสกโอ้โหคานหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่าวันนั้นที่ผมขึ้นไปอ่ะมันจะเป็นแค่พื้นอย่างเดียวพร้อมกับตัวเสานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตต่างๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหลังคาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อผนังอะไรต่างๆตอนนี้ช่างกำลังเร่งก่อชั้นหนึ่งให้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่างไฟมาพร้อมกับในส่วนของตัวช่างหลังคานะครับช่างหลังคาเนี่ยวันนี้ที่ผมถ่ายมันเป็นวันที่หกกุมภานะครับเดี๋ยวช่างหลังคาเขาจะมาภายในอาทิตย์นี้นะเพื่อทำการติดตั้งหลังคาให้เสร็จสรรพโดยคานหลังคาเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบคานหล่อซึ่งอันนี้ทำเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบเมทัลชีตนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้รอติดตามดูดีกว่าแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปอัปเดตข้างในกันดีกว่าครับว่าก่อผนังยังไงบ้างซึ่งบ้านผมเนี่ยเลือกผนังก่อหนายี่สิบเซนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าป่ะ นี่ตอนนี้พี่เขาก็กำลังทำงานทั้งก่อทั้งเทปูนอะไรต่างๆกันอยู่นี่ครับกำแพงก่อเสร็จแล้วบางส่วนนะครับฝั่งนี้ก็ทำพื้นที่ไว้ต่างๆเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โซนนี้จะเป็นการแบ่งแบบกั้นห้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็ก่อยี่สิบเซนส่วนตรงไหนมันจะมีก่อแบบก่อหนายี่สิบกับก่อสิบผสมไปนะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยผมต้องการซ่อนตัวเสาฝั่งนู้นให้มันไม่มีขยักอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ก่อเป็นแบบยี่สิบไปเลยแล้วก็ในส่วนอย่างฝั่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ที่กั้นห้องด้านในผมก็สิบเซนนะครับตรงนี้เก็บเสียงยี่สิบเซนและอันนี้บันไดอีกจุดหนึ่งที่ตอนแรกมันยังหลงอยู่ นี่อันนี้ก็กำลังเทบันไดทำข้างบ้านเอาไว้นะครับเพื่อไว้ออกในส่วนของโซนตรงห้องครัวกันแต่ว่ามันมีห้องห้องหนึ่งที่เรียกว่าแทบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโซนออฟฟิศกันดีกว่าครับไป อ่านี่ก็เป็นโซนห้องน้ำที่เขากำลังก่ออยู่นะครับอันนี้ประตูสูงสองเมตรแต่จริงๆมันจะดูรูปร่างแปลกนิดนึงคือเพดานฝั่งเนี้ยของเราสูงมากนะครับพี่เขาก่อขึ้นไปตรงนี้มันสูงเท่าไหร่นี่สามเมตรกว่าปะเมตรหกสิบเท่ากับตรงนี้คือความสูงสามเมตรหกสิบที่เขาต้องก่อขึ้นไปบนสุดเลยเออนี่ก็เดี๋ยวรอก่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเททับหลังน่าจะเทพรุ่งนี้ป่ะพี่
ตรงนี้ไม่เทแล้วครับเดี๋ยวจะเทเอ็น
อ๋อเหลือเทเอ็นอย่างเดียวทับหลังมีแค่ตรงกลางอย่างเดียวเอออันนี้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ห้องเก็บของนี่เข้ามาดู อันนี้ห้องเก็บของจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนื่องจากว่าปัญหาบ้านที่แล้วปัญหาออฟฟิศที่แล้วที่ผมเจอก็คือแม่งที่เก็บของไม่พอห้องนี้ผมก็เลยทำแบบว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่และที่สำคัญเลยคือสูงมากครับอย่างเมื่อกี้พี่เขาบอกสามเมตรหกสิบตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบเหมือนชั้นวางของปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปแล้วก็มีบันไดต่างๆเอาไว้เก็บของแบบเก็บจริงจังเลยอ่ะเออห้องนี้คือแบบไว้เก็บของจริงจังเลยแล้วก็ฝั่งนู้นจะมีสตูดิโอขนาดใหญ่ที่ผมบอกก่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันมา อ่า นี่สตูดิโอครับ อย่างใหญ่โคตรใหญ่นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเขาทำกำแพงครบหมดนะครับเหลือจะแค่ฝั่งตรงประตูตรงนี้ทำเทเอ็นทับหลังด้านบนนะครับเพื่อที่จะได้อ่าเวลาเราเปิดปิดประตูต่างๆมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ร้าวแล้วกันนะครับแล้วก็ประตูตัวนี้ผมจะทำเป็นประตูสไลด์กว้างพิเศษนิดนึงก็คืออยู่ที่เมตรยี่สิบเพื่อที่จะได้แบบขนของชิ้นใหญ่ๆได้บางทีมีโต๊ะมีของมีอะไรต่างๆที่ใหญ่กว่าไซส์ปกติสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งตรงนี้ที่ไม่มีกำแพงอันนี้คือเดี๋ยวเราจะติดกระจกเพื่อที่จะแบบบางครั้งเราอยากมีแบบฉากที่มันเป็นม่านใช่ไหมไฟส่องแสงธรรมชาติออกมาจากทางด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถถ่ายตรงนี้ได้สามารถให้ไฟมันออกมาตรงนี้ได้นะครับส่วนด้านบนห้องนี้ผมจะไม่ปิดฝ้าผมจะใช้เป็นวิธีเหมือนกับยิงฝ้าเข้าไปที่ตัวคานตัวเพดานตัวอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้มันแบบว่ามันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากผมจะติดพวกรางไฟนะครับจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบวางขาซ้ายวางขวาขวาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันรู้สึกเกะกะเราทำเป็นรางไฟไว้เลยด้านบนนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันห้องนี้น่าจะเป็นห้องแรกๆที่ผมจะเร่งทำให้เสร็จเนื่องจากว่าเราจะได้ทำงานกันก่อนนะครับส่วนฝั่งบ้านเนี่ยผมน่าจะ built-in อีกค่อนข้างยาวไปถึงสิ้นปีเออแล้วก็ตรงนี้ครับความพิเศษที่ผมบอกเห็นไหมดูความหนาของอิฐยี่สิบเซนเนื่องจากว่าฝั่งเนี้ยมันติดกับถนนนะครับเวลาถนนรถวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยผมกลัวแบบว่าอ่าถ้ามีรถแบบท่อดังมาหน่อยหรือมอไซค์แบบท่อดังหน่อยนึงเนี้ยเสียงมันจะเข้าห้องใช่ไหมเราก็กั้นไปเลยยี่สิบเซนตัดปัญหานะครับเวลาถ่ายจะได้แบบถ่ายงานได้ยาวๆห้องนี้ต้องการเก็บเสียงให้ดีที่สุด ตัดภาพมาวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาเป็นไงผ่านไป เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
กี่วัน สองสัปดาห์
สองสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์จากที่มาถ่ายว่าจะเทที่พื้นเทอะไรต่างๆวันนี้
ใช่สอง ตกใจมาก
หลังคามาแล้ว
โอ้โห แล้วทำไมแบบเร็วขนาดนี้เนี่ย
อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
โครงหลังคามาส่งเสร็จเสร็จ โครงหลังคาเนี่ยมาส่งตอนวันศุกร์
วันศุกร์
เที่ยงเที่ยง
เที่ยงเที่ยง
ช่างเริ่มประกอบตอนประมาณบ่ายสองของวันศุกร์ แล้วก็ช่างทำงานอีกทีวันเสาร์วันอาทิตย์ช่างเขาหยุด
ฮะ เดี๋ยวนะ
แล้วก็มานี่เลยเท่ากับว่าเขาเพิ่งเริ่มประกอบไปแค่ประมาณหนึ่งวันครึ่งเท่านั้น
หนึ่งวันครึ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โห
พี่เขาบอกว่าขอเวลาแค่สิบวันเท่านั้นหลังคาก็จะเนรมิตจนเสร็จ
เฮ้ยทำไมเร็วขนาดนี้พี่นพ
มันเป็นหลังคาเรียกว่าอะไรหลังคาสำเร็จรูป Smart Truss ใช้โครง truss ก็คือโครงถักต่างๆเออเป็นโครงถักอ่ะเออเนี่ยเห็นว่ามันจะถักไปถักมาถักไปถักมา
คงถัก อ่ะฮะ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เราเข้าไปอัปเดตกันดีกว่าหลังจากที่วันนั้นผมมาอัปเดตเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือเวลาแค่สี่เดือนบ้านเราจะต้องเสร็จแล้ว
อุ้ย
สี่เดือนมันก็ดูเป็นไปได้นะ
เออ
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ก็อันนี้พี่ช่างเขากำลังตั้งโครงหลังคาอยู่ แบบสูงมากอ่ะ
โอ้
แล้วคือชอบอย่างหนึ่งตรงที่ เขาไม่ต้องเจาะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำอะไรกับโครงนะมีแค่ร้อยน็อตร้อยน็อตร้อยน็อตแล้วก็จบ
คือมาถึงแล้วใส่เลยใช่ไหม
ใช่เหมือนต่อเลโก้อ่ะ
โอ้
เอออารมณ์แบบต่อเลโก้เลยร้อยน็อตร้อยน็อตทุกอย่างเลยแล้วก็ตอนที่วางอ่ะเขาก็จะมียึดหมุดแล้วก็วางเพื่อให้ค้ำให้มันยึดได้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาข้างบนดูดีกว่า ค่อยขึ้นไปเออแต่อยากให้ดูข้างบ้านใต้ถุนหายไปแล้ว
อ้าวทำไมถึงหายอ่ะ
ก็ทำพื้นปิดไว้เรียบร้อยจะเห็นว่าเนี่ยทำปิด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 ไว้ทั้งหมดซึ่งก่อนปิดจริงๆเราจะมีการเทปูนเออ
เทปูนไว้ข้างล่างเหรอ
ใช่เทไว้กันงูกันแมลงอะไรต่างๆนี่ไงตรงนี้เทเสร็จแล้วก็ตรงนี้เราจะทำประตูไว้ เป็นประตูมินิมินิไม่ได้ประตูใหญ่หรอกให้แบบช่างมุดเข้าไปได้เอาไว้
อ๋อ
service ทำท่อน้ำทำอะไรต่างๆเออ
อืมเฮ้ยเจ๋งไอเดียดีเลยเนี่ยก็คือแบบถ้ามีเหตุแบบอุบิเหตุอะไรก็เข้าซ่อมบำรุงได้
ใช่ ใช่ท่อน้ำแตกท่อน้ำหลุดหรือมีซึมอะไรต่างๆเงี้ยก็ได้หมดเลย
โว้
ไปเลยเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีรูอยู่ นี่อย่างตรงนี้ผมก็จะมีเว้นช่องแสงไว้นะครับดูดิ
อ่ะดูดิฮึด
ใต้ถุนผมก็เราทำปิดไว้ทั้งหมดเลยตรงนี้ มีการเทมีอะไรต่างๆดังนั้นไม่ต้องกลัวงงกลัวงูไม่ต้องกลัวมาลงกลัวแมลงแล้วคือข้างในแม่งโคตรเย็นอ่ะเย็นแบบเย็นมากบ้านเราก็จะไม่ชื้นด้วยเนื่องจากว่าพื้นยกจากชั้นหนึ่งเอออันนี้เสร็จเรียบร้อย
โอ้ ยก ยกสูงมากเลย
ยกสูงยกสูงนี่ก็สูงเท่าไหร่อ่ะลองดูดิฮึบ ชั้นหนึ่งผมอยู่แค่หัวไหล่
เออ
<laughs> ประมาณเมตรห้าสิบ
โอ้สูงมาก
อืมจากพื้นไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าตอนนี้เขากำลังจับเสียมกันอยู่ แล้วก็ตรงนี้ที่ คุณเป๊ปซี่เขาวงวงไว้จำได้ฮะสเปรย์เยอะแยะ
อ่ะฮะ
เอ่อแก้เสร็จเรียบร้อยตามจุดที่วงทุกจุดเลย
เฮ้ย
เออมีการอุดรูมีการกรีดมีการอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ที่หินแตกอุดเสร็จเรียบร้อยก่อนฉาบ
แล้ว แล้วเขาอุดยังไงพี่นพ
ก็กรีดให้มันลึกลงไปไอ้ใช่
กรีดคือคือกรีดไอ้ก็
เอาลูกหมูกรีดเข้าไปเลย
เหรอ
เออแต่ว่าสิ่งที่ยากกว่าก็คือตรงนี้
ตรงนี้ทำไมเหรอตรงนี้
จำได้ไหมที่เขาจะมีเขียนไว้ว่าระยะเยื้องเนี่ยต้องมากกว่าสิบเซน
อ่ะใช่
อ่าแล้วตรงเนี้ยตอนแรกเขาทำไว้เยื้องแค่ประมาณ สามถึงห้า เซนใช่ไหม
อ่ะ
เออไม่จำเป็นที่จะต้องทุบทิ้ง
เฮ้ยแล้ว
เขาใช้วิธีแบบว่าเอาลูกหมูกรีดปื๊ดแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปตรงนี้
เสริมเหล็ก
อ่าเสริมเหล็กถูกต้องเสริมเหล็กให้มันแข็งแรงให้มันยึดได้แล้วก็โบกปิดไม่งั้นต้องทุบเสียตังค์ไงค่าอิฐใหม่
โว้ เออใช่
เออก็ใช้วิธีซ่อมอย่างนี้ทั้งบานเลย
ซ่อมแบบนี้ก็แข็งแรงด้วย
ใช่โอ้น่าจะแข็งแรงกว่าก่อปกตินะเพราะมันเสริมเหล็ก
เออ แล้วใส่ใส่เหล็กด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ห้องนี้กำลังจับเสียมอยู่
จับเสียมจับจับเสียมคืออะไร
เออ จับเสียมคือปกติเนี่ยเวลาเราเทเสาออกมาใช่ไหมมันจะไม่ฉางมันจะไม่คมเขาใช้วิธีเนี่ยเห็นนะดูดิจะมีขึงเอ็นไว้อยู่ให้มันคมกิ๊บเลย
อ่ะ อ๋อให้เสามันได้มุมใช่ไหม
ใช่ให้เสาได้ฉางให้เสาได้มุมได้ดูบ้านไม่เบี้ยวอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็เขาจะมีพวกนี้เป็นเสียมเข้ามุมสำเร็จรูปนะ
อ๋อ
ก็คือตอนแรกปกติเสามันจะอยู่งี้แล้วเขาก็จะวางตัวนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็จะเอาตัวนี้เข้าไปฝัง
ทำให้มันได้มุม
ใช่ให้มันได้มุมแล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ให้ฉาบอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
นี่ตอนนี้กำลังไล่ทำทั้งหมดเลยคานทุกจุดเสาทุกจุดซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาจะไล่จับเซมไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าตอนนี้ช่างไฟยังไม่มาเขาเลยหางานอื่นทำไปก่อนไม่สามารถฉาบได้เนื่องจากตอนที่จะฝังไฟอ่ะเออเขาต้องผ่ากำแพงอีกเออก็เลยหางานอื่นทำไปก่อนนี่
อ๋อ
คือห้องห้องนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงที่พี่เขาจับเสียมด้านบนด้วยเนื่องจากว่าห้องนี้เป็นสตูดิโอ เราจะไม่มีฝ้าจำได้ใช่ปะ
ใช่
เอ่อดังนั้นพี่เขาต้องจับเสียมหมดแล้วก็ต้องฉาบให้มันเรียบให้มันสวยกันทั้งบ้านเลยแต่ว่าห้องอื่นมันจะเร็วตรงที่เราใส่ฝ้า
ปิดฝ้าไปเลย
เออพอปิดฝ้ามันไม่จำเป็นต้องฉาบให้มันสวยให้อะไรต่างๆใช่ปะเราเดินระบบท่อเสร็จปุ๊บปิดฝ้าเรียบเออดังนั้นตรงนี้จะช้านิดนึงมันทำงานยาก
อันนี้ให้โชว์อ่ะ
ใช่
โชว์
เดี๋ยวพอพี่เขาจับเสียมเสร็จปุ๊บเราก็จะบอกพี่ครับเปลี่ยนใจพี่เดินฝ้าแล้วกัน <laughs> ล้อเล่นพี่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่าวันนั้นเรายังก่อชั้นสองไม่เสร็จ
อ่ะฮะ
รอบนี้เสร็จแล้วไป
เฮ้ยบันไดฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้เดิน
อันนี้บันไดฝั่งออฟฟิศ ฝั่งออฟฟิศก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
นี่
อุ้ย
นี่โถงบันไดแล้วเนี่ยอันนี้คือพื้นที่เปล่า
เฮ้ยผมผมชอบชั้นสองอ่ะพี่นพ
มาดูห้องไลฟ์สดดีกว่า
ไหนอันนี้คือห้องไลฟ์สดเหรอ
ใช่อันนี้ห้องนี้จะทำเตรียมเอาไว้ไลฟ์สดโดยเฉพาะ
เฮ้ย
ห้องเก่าเรามันแคบใช่ไหม
โอ้
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกห้องเก่าเราจะอยู่แค่เสาตรงนี้ถึงเสาตรงนี้แล้วก็ห้องแค่เนี้ยประมาณนี้แหละเออแคบกว่าด้วย
ใช่ โอ้โหนี่ไลฟ์สี่มุมได้แบบสบายๆเลยนะ
ใช่คือของเก่าแม่งห้องแม่งแคบแล้วมันได้ยาวอันนี้ยาวเท่าห้องเก่าแต่กว้างกว่าเดิมเท่าตัว
โอ้กว้างมาก
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น
โอ้โห
ว้าต่อไปนี้ไลฟ์สดคือแบบนั่งแม่งตรงนี้ปังไง
เออ
หรือไม่ตรงนี้ติดทีวีก็ได้แล้วนั่งไลฟ์ตรงนี้นี่ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เต็ม
ไปฝั่งนู้น เฮ้ย
<laughs>
เออจริงคือเวลาทำงานอ่ะแม่งใหญ่แค่ไหนแม่งก็เต็ม
ใช่
เนี่ยเราจะอยู่ประมาณนี้อ่ะเนี่ยตั้งโต๊ะใช่ไหม
อ่า
ไลฟ์แล้วคือดูโถง
สะดวกสบาย อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องวางขาไฟไว้ที่พื้นให้มันรก
อ่า
เดี๋ยวจะยึดขาไฟบนฝ้าไปเลย
เฮ้ยสะดวกแบบเนี้ยสะดวก
เออแล้วเวลาเดินปุ๊บมันก็เดินสะดวกไม่ต้องมาเตะขาไฟอะไรพวกนี้
อ่ะฮะ
เออ
อ้าวแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นหน้าต่างใช่ปะ
หน้าต่างสองบานมีไปสักนิดนึง
โอ้โห
สุดท้ายปิดม่าน <laughs> ต้องมีต้องมีต้องมีไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าออฟฟิศออฟฟิศสำหรับพนักงานตัดต่อ
เฮ้ยแต่ต้องต้องต้องมี
ห้องเล็กๆ
อืม
<laughs>
โอ้นี่มันพื้นที่บ้านเลยนะห้องเล็กๆเนี่ย
ก็เท่าเท่าเรียกว่าอะไรเท่าสตูดิโอด้านล่างเออ
โอ้ยผมว่ากว้างกว่าด้วย
ตรงนี้จะเป็นมุมโต๊ะทำงานที่พี่จองมาละ
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทีมงานต่างๆเออ
อุ้ยแล้ว ห้องไทเกอร์อะซี อี โอ เรานั่งตรงไหน
ทั้งบ้าน
โอ้ย
อันนั้นคือเจ้าของตัวจริง
โอ้โห
ใช่พี่เป็นแค่ลูกน้องเฉยๆแล้วก็ฝั่งฝั่งออฟฟิศเนี่ยจะทะลุเข้าตัวบ้านไม่ได้เลย
เออ อ๋อกั้นกำแพงไว้ฝั่งนี้ใช่ไหม
เอ่อการกำแพงไม่มีประตูไม่มีอะไรทั้งสิ้นดังนั้นถ้าอยากไปบ้านลงไปใหม่ไปขึ้นบันไดนู้นกัน
อ๋อ อ่ะ
จริง
เหรอ
ป่ะเอางั้นเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งบ้านกันดีกว่าป่ะ
ก่อนจะไปฝั่งบ้านผมถามหน่อยไหมตรงนี้เป็นอะไร
อ่ะ ตรงนี้คืออะไรตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่
ตรงนี้คือหน้าต่าง
หน้าต่างบานใหญ่เลยทำเป็นบานเลื่อนเปิดได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียง
หุ้ยใหญ่แบบถึงข้างบนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห
สามเมตรหกสิบหรือสามเมตรแปดสิบนี่แหละกระจกตรงนี้
กระจก
ถูกต้องเอาแม่งให้สุดไปเลย
สองบานด้วย
สองบานสองบาน
โอ้โห
มันอารมณ์แบบว่าพนักงานนั่งทำงานอยู่หน้าบ้านใช่ป่ะแล้วบ้านเนี้ยมันเป็นทิศเหนือเออ
อ่ะฮะ อ๋อ
แดดมันไม่ส่องอยู่แล้ว
เออใช่
เออดังนั้นเวลาเรานั่งทำงานเราก็จะมองเห็นใครมาบ้านใครมาตรงไหนอะไรต่างๆเราจะเห็นหมดเลยก็เลยอยากทำเป็นกระจกไว้พี่ถึงจองมุมนี้ไหมไงโต๊ะทำงานพี่แล้วดูมุมดิ
โอ้โหวิวดีจริง
อ่าวิวดี วันไหนอากาศดีเปิดกระจกรับลมไม่ต้องเปิดแอร์ซึ่งไม่มีวันนั้น <laughs> อ่ะข้ามมาฝั่งบ้านเรียบร้อยเราต้องเดินขึ้นบันไดนี้มา
<laughs> แดด <laughs> ใช่
เออแล้วก็ตอนนี้พี่เขากำลังทำหลังคาอยู่ขึ้นโครงหลังคาเดี๋ยวพามาดูตัวโครงหลังคาดีกว่าครับเขาอยู่ตรงนู้นกัน
อืม หลังคาที่บอกเป็นหลังคาประกอบเลยใช่ปะ
ใช่ ซึ่งตัวโครงหลังคาอันนี้เป็นหลังคาสำเร็จรูปที่บอกไปเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้น
เฮ้ยผมเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย
มาถึงไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องทำอะไรเขามีรูให้แล้ว
อันนี้เป็นอะไรเป็นเหล็กใช่ปะ
เขาเรียกเป็นเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ขึ้นสนิมไม่ต้องทาสนิมนะมีรู
เออมีรู
เอ่อทุกอย่างจะมีรูหมดแล้วก็มาถึงขันน็อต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 พอขันเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเข้าไปก็จะเป็นโครงด้านบนเลย
โอ้โห
เออ อันนี้พี่เขาประกอบวันครึ่ง
วันครึ่งขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่วันครึ่งคือได้เท่านี้วันนี้คือวันที่สองเอ้ยวันนี้มันคือวันที่สามที่พี่เขามาทำ
โอ้โหเร็วมากอะ
ใช่และความเจ๋งก็คือนี่ครับดูเหล็ก ยี่ห้ออะไรดูด้วย
ไหนเฮ้ยเอ้ามันแบรนด์เรานี่หว่า
อ่ายี่ห้อ Extreme IT
เอ้าสั่งผลิตหลังคาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวพี่เปิดโรงงานทำหลังคาอยู่นะครับใครสนใจติดต่อได้
เฮ้ย
แต่เวลาเล่นมันไม่ใช่ยี่ห้อนี้คือเราเปิดชื่อบิลอะไรอย่างนี้ไปใช่ป่ะแล้วก็ให้เขาสกรีนทำอ่าทำชื่อลูกค้าใส่เข้าไปตรงนี้
อ่ะฮะ โอ้โห เออผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าโครงหลังคามันเป็นแบบนี้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่พี่เขาบอกว่าสิบวันเสร็จหลังคาซึ่งตอนนี้เพิ่งวันที่สาม
วันที่สาม
เขาเริ่มตั้งคานที่หนึ่งคานที่สองดูแล้ววันนี้น่าจะตั้งเกือบเสร็จพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มแบบใกล้ใกล้เสร็จแล้วล่ะโครง
เออ อันนี้คือโครงมาก่อนแล้วเดี๋ยวหลังคาจะมาต่อใช่ปะ
ใช่ แผ่นหลังคาด้านบนเนี่ยเดี๋ยวมาทีหลังอีก
อ๋อ
อืม
เออเว้ย
โคตรไวอ่ะ
โอ้ไอเดียดีนะผมชอบแบบนี้นะ
จริง จริงหมดปัญหาที่แบบว่าอะไรนะช่างปีนขึ้นไปเชื่อมไม่เต็มเชื่อมแต้มไม่ได้ทาสนงสนิมกันสนงสนิมอะไรต่างๆเงี้ยทำเงี้ยคือจบเลย
เออ แล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเบากว่าเหล็กทั่วไปด้วยใช่ปะ
เบาโครงหลังคามันยังไม่หนักคืออ่าอย่างท่อนเนี้ยท่อนยาวเลยอ่ะ
เออ เออ
ดูดิถือมือเดียวได้นะถือมือเดียวได้แล้วก็บางคนคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันดูอ่อนใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันใช้ระบบถักนึกถึงแมงมุมอ่ะเวลามันทำอ่ะ
เออ เฮ้ยผมนึกถึงคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ไหม
อ่าเบาแต่แข็ง
เออ
อารมณ์ประมาณนั้นเบาแต่เหนียวอันเนี้ยใช่เลย
โหอย่างนี้หลังคาใหญ่เราก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักจะเยอะแค่ไหนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราลดน้ำหนักตรงนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่โซลาร์เซลล์ข้างบนปึ้ง
อือหือ
แล้วก็ เรียบร้อยอ่ะบ้านอยู่ได้แบบไฟฟรี
โอ้โหดีเลย
แต่ก่อนจะไฟฟรีหมดเป็นล้าน
<laughs>
ก็อันนี้พี่เขากำลังตั้งเรียกว่าไงอ่ะหนึ่งสองสามสี่เขาจะตั้งตรงโครงใหญ่ก่อน
อ่าฮะ
เออแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยมาขึ้นทีหลังแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นแปลไว้เพื่อรับแผ่นเมทัลชีต
อ๋อแผ่นหลังคาใช่ปะ
ใช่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 ซึ่งหลังคาอยากรู้ไหมครับหมดไปเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่นพ
เฉพาะค่าวัสดุประมาณหนึ่งล้านบาท
อืมแต่คุ้มนะเพราะว่าหลังคาเราทำแค่ครั้งเดียว
ใช่มันก็คุ้มแหละประมาณล้านหนึ่งค่าวัสดุนะครับแล้วก็ใครที่ทำบ้านเนี่ยผมบอกไว้ตามตรงนะยังไงยังไงก็บานซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่พูดราคาบ้านทั้งหมดแล้วกันที่ผมทำไปแต่ผมจะบอกงบส่วนที่ผมบานเกินงบไปแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเกินงบไปประมาณ เจ็ดแสน บาทแล้ว
เจ็ดแสนหลังคาใช่ไหม
ไม่ใช่หลังคาหลังคาเนี่ยไม่บานหลังคานี่หลังคาเพิ่มมาประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่าเพิ่มห้องเพิ่มอะไรนิดหน่อยเออแต่ว่าส่วนที่บานเนี่ยมันจะเป็นส่วนอื่นๆที่อย่างเช่นใต้ถุนตอนแรกไม่ได้คุยว่าเราจะเทเทอะไรเทคอนกรีตอ่ะเออเทพื้นกันงูกันอะไรอ่ะค่าเทกันงูอ่ะสองแสนห้า
เทพื้นอ่าฮะ อืม
<laughs>
แต่ว่ามันทำครั้งเดียวไง
ใช่มันทำครั้งเดียวมันก็ดีกว่าแบบอยู่ไปมีงูมีอะไรต่างๆใช่ป่ะเออทำทีเดียวให้เสร็จจบๆไปเลยอ๋ออีกหนึ่งอย่างบานอีกหนึ่งจุดบานระบบน้ำเออเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวเราลงไปดูระบบน้ำกันดีกว่าปะเดี๋ยวหลังคาจะถ่ายอัปเดตตอนเสร็จอ่าอันนี้ส่วนท่อน้ำเดินระบบทิ้งไว้เรียบร้อย
เออใช่ ระบบน้ำ เฮ้ย
เห็นสีแปลกๆไหม
สีแปลกๆสีเขียวเหรอ
ปกติท่อน้ำ
มันก็เป็นสีฟ้า
ต้องเป็นสีฟ้า อันเนี้ยท่อส้วม
ท่อส้วม
อันนี้น่าจะท่อน้ำทิ้งเออ
ท่อน้ำทิ้ง
แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นท่อน้ำใช้
ท่อน้ำใช้
เออซึ่งมันเป็นสีเขียวเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ท่อ พี วี ซี ตัวนี้เขาเรียกว่า พี พี อาร์
พี พี อาร์
เอ่อ พี พี อาร์ ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้กาวประสานท่อปกติเออไม่ใช้กาวปกติเนี่ยเวลาท่อน้ำรั่ว
ไม่ใช้กาว
พี วี ซี แตกอะมักจะแบบอยู่นานๆแล้วกาวมันเสื่อม
เฮ้ยเออใช่ผมนึกออก
อ่านึกออกป่ะเคยเจอใช่ไหมเนี่ยข้อข้อต่อพวกเนี้ย
อ่ะ
นี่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 ลงมาดูข้อต่อตรงนี้
พอเขาจะต่อเขาต่อเขาต้องทากาวเข้าไป
ใช่ซึ่งเวลาทำงานจริงที่หน้างานอ่ะมือช่างยังไม่สะอาดสกปรกเออบางทีก็ล้วงบางทีก็มีเศษปูนเศษอะไรบ้างใช่ป่ะมันก็มี error ของมนุษย์ได้ใช่ไหม
อ่ะ ใช่ อ่ะ
เออมันก็นานๆเข้าตรงนี้มันก็จะชอบซึมชอบรั่วแต่ท่อ พี พี อาร์ เนี่ยข้อดีก็คือถ้าซูมดูตรงนี้ดีๆนะมันไม่ใช้กาว
เอ้าแล้วมันจะติดยังไงอะ
เขาใช้วิธีเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความร้อนท่อให้ท่อมันละลายเออพอเขาให้ความร้อนท่อมันละลายทั้งสองฝั่งใช่ป่ะแล้วเขาเอามาสวมปุ๊บเนื้อจะเป็นเนื้อชิ้นเดียวกัน
เฮ้ย
เออ
เหมือนเหมือนเราดัดท่อใน พี ซี ป่ะแบบนั้นป่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นมันก็จะกลายเป็นชิ้นเดียวกันเลยเนื้อมันยังเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางรั่วแล้วข้อดีก็คือมันทนแรงดันได้สูงกว่าท่อ พี วี ซี ปกติ
อ๋อที่
พี วี ซี เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะทนได้กี่บาร์จำไม่ได้ สี่ห้า บาร์หรืออะไรสักอย่างขึ้นตรงนี้ให้ละกันขึ้นซับให้หน่อยฝากตัดต่อไป search หาข้อมูลส่วน พี พี อาร์ เนี่ยรู้สึกจะสิบหรือยี่สิบ ไอ พี เอส
อุ้ยยี่สิบบาร์
เออ เออจำไม่ได้นะขึ้นซับตรงนี้ให้เอาซับชัวร์ๆเออพี่จำไม่ได้รู้แค่ว่ามันทนแรงดันได้เยอะมากกว่าซึ่งบ้านนี้จะใส่ปั๊มน้ำของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบปั๊มแรงแหละวัตต์สูงสูงเกือบเก้าร้อยวัตต์มันจะได้แบบตอนทำ rain shower เงี้ยน้ำโคตรแรงแล้วไม่ต้องกลัวท่อมันแตกคือถ้าสมมติใช้ท่อ พี วี ซี ใช่ป่ะแล้วเราใช้ปั๊มแรงๆอ่ะท่อมันแตกได้
อ่ะฮะ พร้อม
มันจะแตกไอ้ตรงพวกนี้น่ะเออใช่แต่พอเป็น
อ๋อรอยต่อ
พี พี อาร์ ปุ๊บหมดปัญหาตัวนี้เลย
เฮ้ย อย่างนี้ก็วางแผนระยะยาวอีกแล้ว
ใช่คือระบบน้ำเนี่ยถ้าเวลาแม่งรั่ว
ก็คือรื้อ
มันหมดเยอะกว่านะอันเนี้ยแพงกว่าระบบปกติทั้งหลังนะประมาณเกือบเกือบแสนหนึ่งแพงกว่าระบบปกติประมาณเกือบเกือบแสนแต่ตอนซ่อมอ่ะถ้าสมมติเกิดมันรั่วตรงเนี้ยแล้วหาไม่เจอแล้วลองนึกดูดิเดี๋ยวเราต้องก่อปิดใช่ไหม
รื้อ อือฮึ อ่ะฮะ
มันต้องทุบหานะ
เออใช่
เออ ทั้งบ้านทั้งเฟอร์ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ตัดปัญหาโดยการใช้ท่อดีๆไปเลยจบ
เออ เออใช่
ก็ อี พี นี้ผมมาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะเห็นแล้วว่าบ้านผมมีการแบบวางแผนระยะยาวไว้เลยคืออยู่ไปซ่อมบำรุงได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นแบบจุดปัญหาในอนาคตอะตัดปัญหาให้หมดเลย
เราอุดจุดบอดไว้หมดละ
ใช่วิธีอุดจุดบอดก็คือ money solve problem <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆก็
เออ
อันนี้เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาอัปเดตในเรื่องของระบบไฟ ระบบกันขโมยแล้วก็การติดตั้งหลังคาซึ่งติดตั้งหลังคาช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยแม่งตรงกับคอมมาร์ทพอดีแล้วหลังคาเขาบอกว่าติดตั้งสิบวันเสร็จผมอาจจะมาถ่ายทุกวันไม่ได้จริงๆแต่จะพยายามเก็บ insert เก็บข้อมูลเก็บอะไรต่างๆให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะแบบใครที่อยากอยากสร้างบ้านอ่ะเออจะได้ตัดสินใจได้แล้วกันผมคิดว่า อี พี หน้าระบบการขโมยระบบไฟหลังคาน่าจะเกือบเสร็จครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยใครที่แบบว่ากำลังอยากสร้างบ้านแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้เพื่อนครับรับรองดูจบสร้างบ้านเป็นแน่นอนสวัสดีครับ